อ่าสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคย วันนี้เจอ มาชมเมนู
กะเพราไก่
ผัดกะเพราไก่ ของเชฟกระทะไหม้ครับ ห่างหายไปนาน ลองดูซิมาใหม่แล้วกลับมา นี่ หน้าตาของเชฟกระทะไหม้ครับเตรียมพร้อม
เออเราต้อง วอร์มกระทะก่อน
ทำไมนะลมกระทะให้มัน ทำไมเหรอ
เดี๋ยวใส่น้ำมันแล้วมัน
อ๋อให้มันแห้งนี่นี่ ฝีมือเชฟกระทะไหม้มีสูตรอยู่ผัดกะเพราไก่ ไข่ดาว
ไม่มีไข่ดาว
วันนี้ไม่มีไข่ดาวครับ
ใช่เพราะว่าน้ำมันเยอะ
อ่าลดน้ำมันแล้วครับนี่ มีมีปลาปลาทูปลาทูต้มปลาทูสดต้ม เนี่ยขั้นตอนแรกครับใส่น้ำมันหน่อยนึง
ใช่ น้ำมันนิด
ใส่นิดเดียวนิดเดียวเองเหรอ
ใช่ ไม่ได้ พอดีแล้วน้ำมัน
อุ้ยใส่น้อยไปหรือเปล่า
พอแล้ว
ตอนแล้วเหรอ
เดี๋ยวเยอะไป
โอ้โหไม่กินน้ำมันจริงๆใส่หน่อยหนึ่งกะเพราต้องมีน้ำมัน ต้องใส่นิดนึง
ไม่มีครับ
เป็นไง
เรารักสุขภาพ
นี่เชฟกระทะไหม้ของแท้
วอร์มก่อน
อ่าของแท้ มีฉายา มีฉายาละ เชฟกระทะไหม้ ไหม้จริงๆ <laughs> ทอดไข่ทอดไข่ไหม้อะคิดดูดิ
วันนั้นไหม้เลย โอ้ ไม่มันก็เราผัดมาแล้วเนาะ
<laughs> ฮะ
เราผัดอย่างอื่นมาแล้วเราไปทอดไง
อ๋อ
มันก็ร้อนเกิน
อ๋อ
โอเค เริ่มร้อนแล้ว
ร้อนอย่างขั้นตอนขั้นตอนขั้นตอนที่หนึ่ง วอร์มร่างกาย
โอเค วอร์มแล้วครับ
อ่าวอร์มแล้ววอร์มร่างกายแล้ว ไฟเบาไปป่ะ
ต้องเบาๆนี่แหละ มันร้อนแล้ว
อ่า แล้วอะไรใส่พริกอะพริกอยู่ไหน
พริก เฮ้ย
นี่วัตถุดิบครับคือไก่ครับไก่หนึ่งจาน ไก่หนึ่งจานนี่ เอาละครับพริกตำเองครับ อ่า โอ้โหหอมหอม
หอมปะ
หอมมากหอมมาก
เราต้องปิดแก๊สก่อนเพราะว่า เดี๋ยวมันไหม้
อ๋อต้องปิดแก๊สด้วยเหรอมีสูตรเหรอ
ไม่สุด
โอ้
ไม่งั้นเดี๋ยวมันไหม้ไง
อ๋อ
เพราะกระทะมันร้อนแล้ว
อู้หอม
หอมไหม
ไหวหอม
อืมฉุน
อืม
เราเริ่มเปิดแล้ว
เอาละครับเปิดแล้วครับ ของแท้ของแท้ มาดูซิว่าวันนี้กระทะจะไหม้อีกไหม
ไม่แน่นอน
<laughs> เชฟกระทะไหม้กระทะก็ต้องไหม้ตามสูตร
ใช่ครับ
โอ้โหแห้งขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่
อุ้ยหอมมาก
มีน้ำมันอยู่เดี๋ยวรอดูไก่ดิ
อุ้ยหอมหอมจริง
หอมปะ
หอมหอม
ให้พอเกรียม
โอ้ยฉุนละฉุนละ
ๆเหรอไม่เห็นฉุนเลย
หอมแล้วนะฉุนแล้วนะ นี่ มีอะไรบ้างน่ะ
อันนี้กระเทียมพริกอย่างสองอย่าง
เอากระเทียมกับพริกตำคลุกกัน
ใช่
คลุกคลุกกัน ปิดไฟก็เหรอ
เร่งไฟมาหน่อย
อ๋อเร่งไฟโอเค
ต้องคั่วให้มันหอมๆก่อน
อืม
มันจะเริ่มไหม้มันเริ่มเกรียมแล้วเห็นปะ
หอม นี่หอมมานะ
เออ เดี๋ยวเราใส่ไก่ครับ
เอาแล้ววัตถุดิบใส่เลยนี่ไก่ นี่โอ้ โอ้ได้ยินเสียงไหม ไหม้จริงกระทะไหม้จริง โอ้กระทะไหม้จริงนะเนี่ย นี่
หมดแล้ว
นี่เชฟกระทะไหม้ครับถ้าไม่ไหม้ไม่ใช่เชฟกระทะไหม้นะครับ โอ้ กลิ่นหอมเริ่มมาแล้ว กลิ่นหอมเริ่มมาแล้ว
เป็นไง
โอ้ใช้ได้ใช้ได้ อุ้ยเยอะจังอยู่กันสองคนนี่นะ
น่ากินไหม
<laughs> ทำไมทำเยอะจัง
เพราะว่า กินโปรตีนเยอะไง
อ๋อต้องกินโปรตีนเยอะ ว่าชุน
โอ้ล้างมือก่อน
ไหว โอ้ ของแท้ของแท้
เป็นไง กินดีป่ะ
อืม น้ำมันมันออกยัง
เริ่มออกแล้วเห็นไหมน้ำมันเริ่มออกแล้ว
อืม
มันออกมาเองของมัน
นี่นี่นี่โอ้ฝีมือไม่ธรรมดา
ใช่ครับ
ไฟไม่แรงเหรอ
ไปค่อยๆเร่ง
แก๊สหมดหรือเปล่า
ไม่หมด หนูค่อยๆเร่งไง
อ๋อ
เห็นไหมน้ำมันมันเริ่มออกมาแล้วเนี่ย
ฮะ
เนี่ย
ไปดูดิโอ้น้ำมันออกโอ้ยน้ำมันเยอะเลยอ่ะ
ใช่เราเลยไม่ต้องใส่เยอะ
อ๋อ
อันนี้ไก่เหนียวด้วย
อ๋อมีมีสูตรนี่เองไก่เหนียวด้วย
มีสูตรครับ
อืม
ให้สุกๆทั่ว
เอาให้สุกๆนะ ไก่คั่วหรือเปล่า
ๆไม่ใช่ไก่คั่ว
ใส่กะเพราไก่
ใช่
อุ้ยหอม
หอมไหมเราเริ่มใส่เครื่องแล้ว
นะ
ชูรส
ใส่อะไร
Where is ชูรส ชูรสครับ
โอ้ นี่ชูรส
ไม่งั้นเดี๋ยวไม่อร่อย
อ๋อนี่อร่อยที่สุดคือตัวนี้ครับสูตรพิเศษ
ใช่
สูตรพิเศษชูรสอายิโนโมโตะ
ชูรส
หรือว่าอายิโนทาการะ โอ้โหหอมเข้ามาใส่จมูกเลย แล้วพวกน้ำมันหงน้ำมันหอยไม่ต้องใส่เหรอใส่ไหม
หอยใส่แต่ว่ารอก่อน
อ๋อ อ๋อ นี่ฝีมือเชฟกระทะไหม้ครับกลิ่นหอมมาแล้วโอ้โหหิวข้าวขึ้นมาเชียว
หิวเลยอ่ะ
เออ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา อะไรอีกใส่อะไรอีก
เฮ้ยใส่ซีอิ๊วขาว
อะไรเอ่ย
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวต้องใส่ด้วยเหรอ
ใส่นิดนึง
โอ้ใส่มันหอมใช่ไหม
ใช่
นั่นอะไร
น้ำตาลครับ
อ๋อน้ำตาลนิดนึงเหรอ ใส่เยอะไหมน้ำตาล
ไม่เยอะ
ใส่เยอะมันจะหวานนะ
ใช่ เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องไปตัดกับเค็มไง
อ๋อโอ้โหมีสูตรมีสูตรสูตรของเชฟกระทะไหม้ครับน้ำตาลใส่ไปเพื่อไปตัดกับเค็ม ว่าสั้น
เออ
อุ้ยทำไมน้ำเยอะน้ำมันออกมาเพียบเลยอ่ะ ใช่ไหม
ใช่
อืม
อย่างนี้แหละ
อุ้ยหอมหอมจริงหอมจริง หอมจริง
แล้วก็ คนให้มันแบบน้ำเริ่มหายนิดนึงมันจะได้พอดีเหมือนที่แม่
เอาแล้วเราไม่ต้องใส่ผักเหรอไม่มีผักเหรอ
ใช่
ผักอะไร
ใช่เดี๋ยวใส่น้ำมันหอยก่อน
โอ้
น้ำมันหอยครับ
โหน้ำมันหอย อุ้ยเยอะเลยเหรอ
ใช่ ก็ผัดกะเพรานี่
โอ้ หมดแล้วมั้ง
พอละ
<laughs> โอ้โหดำเลยคันนี้
ใช่
ต้องหมักไว้สักพักไหม
ไม่ก็คนไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วก็เดี๋ยวใส่กะเพรากะเพราแล้วเพราะมันเริ่มข้นแล้วเห็นปะ
อ๋อ มันสุกยังอ่ะ
สุกแล้ว
<coughs> สุกก็เหรอ
สุกแล้ว
อุ้ยมันจะสุกไวขนาดนั้นเหรอ
ก็เราเดี๋ยวคนไปเรื่อย
อ๋อกะเพราใส่ทีหลังสิ
ๆนี่ครับ
อุ้ยกะเพราเยอะกะเพรา เอามาจากไหน
กะเพราบ้านยาย
เหรอ
ใช่
กะเพราแดงด้วย มีประโยชน์มากกะเพรา อุ้ยหอมเลยใส่กะเพราเข้าไปจบเลย
ใช่ เนี่ยสุก
อุ้ยหอมเลยหอมมาก
หอมไหม
หอมมาก สุกยัง
อย่างสักครู่
ไม่สุกอ่ะ <laughs> พอละมั้งไม่ต้องคนละมั้ง
มาชิมก่อนนะ
เอาดีๆเอาดีๆ เดี๋ยวอร่อยแบบงงๆอีกนะ เป็นไง
อร่อย
อร่อยอะไร
สุดยอด
อร่อยแบบงงๆอีกแล้วเหรอ
อร่อยแบบงง
อร่อยจริงเปล่า เฮ้ยทำกับข้าวเก่งนะเนี่ยเชฟกระทะไหม้เนี่ยไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย
ๆ
โอ้ เอาตัวรอดได้แล้วทำกับข้าวได้หลายอย่างนะเนี่ย ฮะเป็นไง
อร่อย
อุ้ยแน่นอนแน่นอน
หอมไหม
หอมหอมหอม
แล้วก็เอาไว้อย่างนี้ ให้น้ำมันระเหยไปนิดนึง
เหรอ
โอเคไหม
เออเจ๋วเลยโอ้ต้องเอาอะไรปิดไหม
ไม่ต้อง
โอ
นี่นะเดี๋ยว้น้ำมันเยอะ นี่ครับ
ต้องต้องใส่น้ำไหม
พอแล้วไม่ต้องใส่เพราะว่ามันอร่อยแล้ว
เอ๊ะ สุกยังอ่ะ
ฮะ
สุกแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
เอาดี
ใช่ คนให้น้ำมันหายนิดนึง
ๆอ๋อ
ใช่ พ่อบอกเยอะเดี๋ยวดูรอดูตอนกินแป๊บเดียวหมด
<laughs> เออเออ เออถ้าของอร่อยมันก็จะหมดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรายงานให้ทราบอีกทีนะแจ้งเพื่อทราบ ลองดูซิสุกไหม ฮะ
ให้มันเหลืองๆสักนิดนึง
เออให้มันเหลืองๆหน่อยให้มันกรอบๆหน่อย ไม่ต้องคนละมั้งต้องคนทำไมอ่ะ
คนจะได้สุกทั่ว
อ๋อเหรอ อ๋อ เอาตั้งไว้สักพักก่อน
ๆครับ
นี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลย
ใช่
โอ้นี่เลยโอ้หน้าตาอย่างนี้เลย โอ้ยน่ากินมาก อุ๊ย
พอ
พอเหรอ
เดี๋ยวน้ำหายหมด
เหรอเอาดีๆสุกแล้วนะ
มันจะไม่ได้รสชาติ
แล้วเรียบร้อยนี่โอ้ไม่ธรรมดา เรียบร้อยครับ
เสร็จเรียบร้อยนะครับ
โอ้เต็มจานเลย เต็มจานเลย
ใส่น้ำมันน้อยด้วย
โอ้ดูหน้าตาสิสวยไหม โอ้โหน่ากินมากโอ้โห นี่เมนูวันนี้ เสนอกะเพราไก่
ถ่ายรูปก่อน กะเพราไก่
กะเพราไก่
กับปลา
ปลาทู ต้ม เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีไข่ดาวคั่วเหรอ หรือเปล่า
ฮะ
อ่าดูหน้าเชฟหน่อยสิอ่าโอเค โอเคอ่าได้เวลาทานอาหารแล้วไหนดูสิ
เมื่อกี้คุณพูดว่า
มีอะไรบ้าง
จะกินใครสักคน
โอเคอ่ะ
แกงไข่ปลาแคท
งั้นเหรอ
ปลาทู
เออสงสัยแต่จะ
กะเพรา
โอเค
เออ
อร่อยไหม
เราแพ้ความสูง
ใส่จาน
อ๋อ
ไม่มีจานวันนี้เอาถ้วยกินถ้วย
งั้นเราไปหาบ้านที่
กินถ้วยได้ไม่เป็นไร
โอเคอร่อยฝีมือเชฟกระทะไหม้ครับไปแล้วครับ
กันต่อดีกว่า
สวัสดีครับผ
อยากได้ใจก่อนใช่ไหม
ม
มันมันอาจจะมีทางอื่น